ครับ สวัสดีครับ ผมกิจการกาวิโล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านน้ำแพร่ ข้อมูลเบื้องต้นของรพ.สต.บ้านน้ำแพร่ของเรานะครับ มีเขตรับผิดชอบอยู่ 6 หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ประชากรในพื้นที่ประมาณ 3,100 คนครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรามีอยู่ 9 คนนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นข้าราชการเนี่ย 4 คนครับ เป็นปกสอยู่ 4 คน และ พนักงานจ้างนะครับอยู่ 1 คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้รับ การสนับสนุนการจ้างงานของผู้พิการทั้ง2คนนะครับ ซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ในส่วน แม่บ้านครับแล้วก็ผู้บันทึกข้อมูลนะครับ เป้าหมายและภารกิจขององค์กรของเรานะครับ ของเราก็จะเป็นในส่วนของการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับ ในเรื่องของการดูแลประชาชนทั้ง4มิตินะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการส่งเสริมการป้องกันการรักษาและการฟื้นฟูนะครับเป้าหมายนะครับของเรานะครับในการจ้างงานผู้พิการปี 2568 นะครับจากการทำงานในปีที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นศักยภาพของผู้พิการนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนะครับมีความตั้งใจนะครับ แล้วก็ทางรพ.สต.บ้านน้ำแพร่ของเรานะครับ ก็ได้วางแผนนะครับในการพัฒนางานของผู้พิการนะครับ เช่นในเรื่องในด้านคอมพิวเตอร์นะครับน้องเขาก็จะคล่องในส่วนของการบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะตอนนี้ก็เราก็เปลี่ยนโปรแกรมไปเป็น MyPCU ก็จะให้ดูแลเรื่อง การพิสิทธิ์ของผู้ป่วยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้สปสช.ก็เปลี่ยนระบบการยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็สำหรับอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มี การต่อเติมนะครับรพ.สต.เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ภารกิจนะครับ แล้วก็งานทำความสะอาดก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ มีจิตอาสานะครับในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็ส่งเสริมในการที่จะไปเยี่ยมบ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถ้ามีนะครับในการอบรม caregiver นะครับ เราก็ จะส่งเสริมให้ ไปอบรม แล้วก็ให้มีความรู้ในติดตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหลักสูตรของกรมอนามัยนะครับจากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ในปัจจุบันนะครับ คุณค่าของการจ้างงานของผู้พิการของเรานะครับ เหมือนกับที่ผมพูดนะครับ ว่าของเราเนี่ยมีการพัฒนารพ.สต.เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นการต่อเติมการขยายบริการนะครับ ปีนี้เราก็มีการขยายบริการของทันตกรรมนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่ม พื้นที่ครับในการทำความสะอาดในการดูแล แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ในการทำความสะอาดเครื่องมือก็เพิ่มมากขึ้นครับ ตรงนี้ผู้พิการสามารถที่จะช่วยเราได้เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ถึงแม้แต่เรื่องของการบันทึกข้อมูลกันนะครับ ที่เราเปลี่ยนโปรแกรมมาเป็นโปรแกรม MyPCU นะครับในเรื่องของการพิสิทธิ์ผมว่านะครับก็แบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ได้ มากทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ในงานที่ทำนะครับผมก็จะให้ทางผู้พิการนะครับ ได้แนะนำตัวนะครับ แล้วก็ในส่วน ภารกิจที่ได้ทำนะครับ ก็ได้เชิญคน แรกก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวรินทร์ มุสราชมีความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ตำแหน่งงานพนักงานบริการทั่วไปค่ะ ดิฉันจะมาทำงานในหน่วยงาน ดิฉันทำอาชีพเกษตรกร ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่อนข้างติดติดขัดขัด และไม่มีวินัยในการออม เพราะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนค่ะ และไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพเนื่องจากบริหารเวลาไม่ได้ หลังจากที่ดิฉันได้รู้คุณค่าของตนเองมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น การมีวินัยในการออมได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวโดยภาระหนี้สินในครัวเรือนลดลงค่ะ หลังจากที่ได้รับโอกาสจ้างงานทำให้ดิฉันชีวิตดีขึ้นและมีสุขภาพกายใจที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะได้พบปะผู้คนและเข้าสังคมมากขึ้น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาศักยภาพของตนเอง และยังสามารถเป็นแกนนำของคนเพื่อนสุข ซึ่งได้นำประสบการณ์มาถ่ายทอดความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพกับคนในชุมชน ให้หันมาดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพค่ะท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดที่มอบโอกาสจ้างงานในครั้งนี้ทำให้ดิฉันมีงานทำช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว โดยไม่มีภาระหนี้สินค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นหนึ่งท่านนะครับที่เราได้รับการจ้างงานผู้พิการนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญครับ
สวัสดีครับผมนายกฤษฎากรคามีความพิการทางด้านจิตใจและพฤติกรรม ตำแหน่งผู้ช่วยงานบันทึกข้อมูล ชีวิตก่อนการทำงานผมคือ ในช่วงเวลาสำคัญในการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ให้เกิด การเรียนรู้และเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงาน หลังจากที่ได้รับการจ้างงานทำให้ชีวิตผมดีขึ้น เพราะได้พบปะผู้คนและเข้าสังคมมากขึ้น รู้จักการบริหารเวลา และการวางแผนการเงินและการออมมากขึ้น การทำงานช่วยให้เกิดการพัฒนาตัวเอง และมีรายได้เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และรู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขในการใช้ชีวิต สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณบริษัท PTG นี่จำกัดให้โอกาสจ้างงานผมและให้ผมมีงานทำวันนี้ขอบคุณครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้รพ.สต.บ้านน้ำแพร่แห่งนี้นะครับได้มีโอกาสจ้างงานผู้พิการทั้งสองคนนะครับ ที่จะมาช่วยเหลือในงานครับของรพ.สต.ของเรานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกภาคส่วนนะครับ จะให้การสนับสนุนและก็การจ้างงานของผู้พิการในปีต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ